เอาไปยังไง အရေးပဲငါတိုက်မယ်
เต้ยกินมะม่วงไหม
เก็บหอย เก็บหอย เก็บหอยจูบ นี่วะเนี่ยหอย
อร่อยนะ เสร็จแล้วเนี่ยนะ นึ่ง เวลานึ่งใช่ไหม ทีนี้เอาตะไคร้เนี่ยนะ ล้างเสร็จแล้วก็ทุบ ทุบ ทุบแล้วก็หั่นประมาณนี้ นี่ใช่ไหม ประมาณนี้ ใส่เยอะ หอม
เขาไม่ชอบของนี่นะ ของหวานนะ เขาชอบ
ได้ไหมยอด
เปรี้ยว
ไหนดูดิ พี่ดูหน่อย เอากระถาง กระถาง
เอาจิ้มช็อกโกแลตไม่กินไง พี่ก็เลยให้กินเยลลี่
โอ้ ได้อยู่ นี่หอย เก็บหอย เก็บหอย เก็บในคลองนะครับ
เอ๊ะ เดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำ ผมไม่มีตังค์
หน่วยใหญ่อยู่ คนงม
ที่ปาก ที่ปากโตอีก กินเบียร์จะไปกินหรอก ได้เยอะไหม
นัวนะ
ได้อยู่นี่
เราบอกว่าถ้าลงไปน้ำนัวนะ แกะ เขาแกะหอยเนียนที่นี่ หอยยาว
มีอยู่เนี่ย ได้อยู่
เยอะเลย
เยอะ ได้เยอะ ไปดูสิลูก ทับสิลุงกับพี่นี่ อุ้ย ได้ทั้งเยอะเลยอะ แป๊บเดียวเองอะ ได้เยอะมาก
ไอ้ตัวป้าตัววิดีโออย่าบอกพา
ท็อปอยากลงแล้ว อยากหาหอยว่ะท็อปมา เร็ว นี่พี่ยอดได้เยอะเลยหอยเนี่ย
ยอด ยอด ขยับมานี่ดิ มานี่
คืออะไรแผลเนี่ย นั่งงานเอาไว้ ด่าลูกอีก
เอาไม่เก็บหรอก
โอ้โห ชอบมาก โอ้โห ดูสิ อุ้ย อย่าไปเหยียบหัวพี่นะ
ย่อย่อ เอ้ย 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 เอ้ย
น่า ไม่อยากอยู่ข้างบน
ระวังโดนเด็กไอ้นั่น เด็กข้างหลังอะ เอาลงไปโลด เก็บหอย เก็บหอย
โมโห โมโหแล้ว โมโหแล้ว
เฮ้ย โพชี
ให้โพชี โอ้ยได้เยอะเนาะ
ถ้าเก็บไปถึงสะพานเนี่ยน่าจะ
ไอยอดใต้สะพานเยอะมากเลยนะ ใต้สะพานเยอะเยอะ ใต้สะพานเยอะ
陈总，你拍啊了，陈总。